ให้เบียร์
โอ้ล่าสุดจะทำห้องให้บ่าวเบียร์แล้วนะครับ
แมน
โอ
เบียร์เอ้ยเบีย้ร์เอ้ยขนหน้าแข้งจะไม่มีร่วง ขนหน้าแข้งขนหน้าแข้งจะไม่มีร่วงแล้วกลับบ้านโอ้
ล่าสุดจะทำห้องให้บ่าวเบียร์แล้วทุกคนโอ้ย
ยเคย เป็นไงล่ะ แต่ขนนะฮะ
ไม่ เบียร์ง่ายๆพี่อยู่ไงก็ได้นี่แหละ
แต่ขนโอ้เราต้องทำให้เสร็จเดี๋ยว
ไปไปมาๆอยู่แล้ว
วันนี้วันอะไรเบียร์
วันนี้วันพุธมั้ง
วันพุธ
ลืมวันแล้วนะเนี่ยไม่ลืมวันแล้วเนี่ย
<laughs> ลืมวันเราต้องทำให้มันเสร็จให้ครูติ๋วมานอนที่นี่เราจะทำ
กูติ๋วบอกว่าดูก่อนกูติ๋วบอกว่าอยากจะ
เห็นว่าเนี่ยขนหน้าแข้งมันมีร่วงแล้วเนี่ย
กูติ๋วบอกว่าอยากมาอยู่แต่ว่ากูติ๋วบอกว่าดูก่อน เขาเคลียร์งานก่อนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า กูติ๋วจะมาไหม
ครูติ๋วจะมาได้ไหม
วันเสาร์นี่แหละ
ใช่ เก็บขวด
ใครอยากให้กูติ๋วมาเที่ยวมาชมธรรมชาติกดหนึ่งหน่อยเด้อนะฮะกดหนึ่งหรือว่าไปขอกูติ๋วที่ช่องกูติ๋วสามวนาช่วยหน่อยเด้อ
ใช่ บอกคุณบอกคุณติ๋ว
เบียร์ก็อยากให้มาอยู่เลย
ให้มาลูกมาลูก
ให้มาชมธรรมชาติ
เราก็ต้องค่อยๆว่าไปเนาะ งบน้อย
เพราะว่าเราทำงานมาเป็นปี2 ปีแล้ว <laughs> ขอสักเดือนหนึ่ง
พักซะบ้าง ใช่
สักเดือนหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดี นะครับเบียร์ก็เลยมาเปลี่ยน คอนเทนต์ใหม่มาทำคอนเทนต์มาเที่ยว รับอากาศบริสุทธิ์เต็มอิ่มเต็มที่ พี่นัทก็เห็นมาบ่อยก็จะสร้างห้องให้เลย
สร้าง
โอ
ขนหน้าแข้งไม่เหลือแล้ว
้ จะสร้างห้องให้เลย
สร้างห้อง สร้างห้องให้นอนให้อยู่ไม่หรอกถ้ามันมี F เขาถ้ามี FC มาเนาะนะ
เผื่อเขาอยากนั่งอยากชม
ใช่เขาเผื่อพักผ่อนพักจากพักก็ให้เขานอนนะคะ FC
ใช่ อันนี้เรามองการไกล
มองกันไกล
อันนี้มองการไกลนะครับผม
เราไม่ได้มองกันใกล้นะ FC มองกันไกลเพราะว่า น่าจะถ้าเราทำสูงหลังคาน่าจะเลยหลังคาบ้านเรา
เบอร์ยังไง
ถ้าเราทำสูงขึ้นไปอีก2 ชั้นใช่ไหมมันต้องเลยหลังคาบ้านเราแน่เลยหลังคา
เราก็ทำต่ำๆมาเนาะ
ใช่แล้วเราก็ทำริมน้ำเอาทำต่ำๆก็ได้ตู้เข้าไปได้อีกต้องเอาวัดตู้เป็นหลัก ต้องวัดตู้เป็นหลัก เพราะตู้เป็นจริง
บรรยากาศ
เราก็ทำไป เบียร์คิดว่าไง โอ้ FC เรารู้แล้ว เราก็ไปหาบ่าวเบียร์สักเนาะไปขายไก่ทอดสัก3 วันเผื่อได้ค่าสังกะสี ไปทำคอนเทนต์ขายไก่ทอด
เหรอไปดิ
ได้หลังคาสังกะสี
ไปวันไหนเอาบ้านให้เสร็จก่อน
เราไม่เสร็จ
ให้มันลงที่ก่อนแล้วค่อยไป
มาแล้วค่ะ FC พ่อยังต้องอาบน้ำแขกมาอีกแล้ว
<laughs> ใครโทรหาเบียร์เนี่ยนะครับก็เนี่ย บรรยากาศวันนี้ก็มีโปรเจกต์ก็ที่จะทำต่อข้างหลังออกมานะเพราะว่าของก็ยังเต็มอยู่เลย
ใช่
ห้องก็ไม่พอนะครับไม่พอ
นี่นะ FC
ก็เลยจะนั้นก่อนนะครับทุกคน
อะไรตกอีกแล้วน้ำยังไม่อาบเลยอยู่หน้าเห็นไหม ถ้าเราไม่ทำ FC ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนู
นี่
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดไฟก่อนฝากเข้าไปดูคลิปทุกคลิปนะคะให้หนูครบหนึ่ง
ตรงไหนจะทำห้องให้บ่าวเบียร์นะ
หนึ่งนะ ใช่ฮะ
ตรงไหนทำห้องให้บ่าวเบียร์ตรงไหน
เบียร์จะเอาตรงไหนมาชี้มาพี่นัทจะทำให้ คิ้วก็บ่มี FC เอ้ยหนูละเกียดมันแท้ๆเลยเกลียดขนาดเลยนะหน้าสดแค่ไหนมันก็ยังจะคิดจะถ่าย
ไม่เราต้องสดพี่เราต้องสด
นะ เบียร์เวตี้
ใช่
ฟันก็ยังไม่แปรง
นี่แหละสุด
น้ำก็ยังไม่อาบ
ใช่
เดี๋ยวพัดตดให้ดมซะเลย
เอาดิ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 
นะ บอตดว่าเป็นอายเราเป็นผู้สาวเราบอตดนะ
เฮ้ ย อันนี้ต้นอะไรเนี่ยสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แต่เราไม่สตอนะคือ
สตรอเบอรี่นี่ใครเอามาให้เนี่ย
นู่นดีเด
ดีๆเอามาให้ วันนี้เราก็จะต่อไฟครับวันนี้
แม่ดวงใจ
ช่างไฟช่างอะไรนะช่างต้นไม่ใช่นะ
ช่าง
ที่แกว่าจะมา
ตั้งหัวนะคะมาต่อไฟนะคะวันนี้ขอ
ต่อไฟ น้ำยัง <laughs> มีแต่ไฟ
โอ้เขี้ยวแปลงหรือยังเดี๋ยวถามก่อนเขี้ยวน่ะแปลงหรือยัง
แจ้งแล้ว
นะพี่เขี้ยวแปลงโอ้ย FC เมื่อคืนเขาบอกว่า เสือออก
ไม่จะถ่ายคลิปอยู่เมื่อคืนนี่นะ
เดี๋ยวค่อยจะถ่ายคลิปเจ้า FC นอนหันหลังนอนหันหลังให้ค่อยเจ้าอย่า
เดี๋ยว ไม่ เดี๋ยวเบียร์จะถ่าย
เนี่ย เดี๋ยวเสียง FC เมื่อคืนเสียงแม้ทำหน้าเนียนนะหันหลังเข้าห้องฝานะ FC
เดี๋ยว
นะเดี๋ยวก่อน FC ลืมไปเราไม่อยากจะทำร้ายเขานะเราไม่อยากจะทำร้ายคุณแต่คุณชอบทำร้ายคนอื่นเดี๋ยวคืนนี้ก่อน FC
เบียร์จะถ่ายที่กันเมื่อคืนนี่
ฮะ
สองเสือเลย
โอ้สองเสือเลยบอก
เดี๋ยวจะตั้งกล้องตรงนี้เลยมันสว่างเนี่ยเมื่อคืนนี่นะ
เอา นะ FC เดี๋ยวคืนนี้เราจะตั้งกล้องไลฟ์สดไว้นะคะเราจะต้องตั้งกล้องไลฟ์สดไว้ดูที่
โอเคเอา
ใครเป็นคนโกนนะ FC
โอเคเบียร์ไม่ได้โกน
เดี๋ยว นะ FC เข้ามาตัดสินนะคืนนี้
โอเคเบียร์ไม่ได้โกนเบียร์ไม่มีหลักฐาน
กล้าไหมกล้าตั้งไลฟ์สดไหม
กล้าเอา
ตั้งไลฟ์สดไว้เร็วเอา
ดู
<laughs> ตัวเองก็นอนโกน
เออ
ค่อยจะตั้งไลฟ์สดนะ
เหรอ
FC นี่
เมื่อคืนนี้พี่หลับก่อนเมื่อคืนนี้พี่หลับก่อน
เดี๋ ยว โกนเราไม่ว่า FC ตดให้เราอีกต่างหากนอนตด
ไม่มี ไม่มี
ปาดโอ้ยแม่มันไม่มีได้ยังไงเมื่อเช้า FC แล้วเมื่อเช้าใครตด
ไม่ใช่ เมื่อเช้าทำเสียงแกล้งพี่เฉย
FC จะเชื่อบ่ผู้ใดจะเชื่อเขามั่งฮะโอ้ยเกาหัวยิกยิกอุ้ยนาน
เอาคืนนี้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยว คืนนี้เจอกัน FC
โอเค
ถ้าใครพลาดขึ้นมาวันนี้นะ
เออ
เสร็จ <laughs> ภาพพจน์ไม่ต้องมีเหลือกันแล้ว
อืม
ตั้งแต่อยู่กับมันมานะ FC เนาะ
อืม
ถ่ายคิ้วเขาไม่มีสวยไม่สวย
อืม อืม
ค่อยถ่ายหมด
เนี่ย
FC
ธรรมชาติ
นี่ดู แปรงเขี้ยวหรือยัง
อย่าง
<laughs>
หนาวพี่ดูหมอกเลยเห็นไหมหมอก
ฮะ อ๋อหมอกโอ้ยเฉไถ่เป็นเรื่องอื่นนะนู่นดูหลังบ้านนะหลังบ้าน
หนาวอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
หมดกันเบาเบียร์
โอเค
FC บอก
เดี๋ยวรอลุ้นกันห้องบ่าวเบียร์นะครับทุกคน <laughs> รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้น
เอาสวัสดีครับ